สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูปฏิกิริยาของนายนรินทร์หลาโพ หลังจากที่สาวิตรีพี่สาวของเขาเอง หยุดรถกลางคันแล้วก็ขึ้นไลฟ์ด้วยน้ำตานะคะ ดูซิว่านายนรินทร์หลาโพเห็นน้ำตาพี่สาวแล้วรู้สึกอย่างไรไปดูกันค่ะ ค่ะพอมีคลิปมีไลฟ์ของสาวิตรีออกไปหลายๆคนก็ไปให้กำลังใจหลายๆคนก็ไปโอบกอด ส่วนน้องชายตัวต้นเรื่องนายนรินทร์หลาโพ พอได้จังหวะทำคลิปก็ทำคลิปเวลาจี้คือเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็ใช้เวลาว่างให้ได้เงินแปดนาที ได้ยอดไลค์ยอดวิวได้เงินจาก YouTube นะคะ ก็ขับรถกลับเข้าบ้านดูเหมือนจะเป็นการขับรถกลับเข้าบ้านแล้วก็พูดไปถึงเรื่องว่าโอ้ยโดนคลิปแรกโดนแฉคลิปเสียงคลิปแรกก็ร้องไห้แล้วเหรอคือดูสะใจดูขำดูเยาะเย้ยเขา ไม่ได้นึกเลยว่านั่นพี่สาว นั่นพี่สาวตัวเอง ดูมีความสุขที่ทำให้พี่สาวร้องไห้ได้เหมือนฉันชนะแล้วฉันได้รับชัยชนะฉันด่าอีดับแจ๊จนมันร้องไห้ได้ ไม่ต้องจำเป็นต้องเอาคนอื่นมาช่วยด่า ฉันคนเดียวทำอีดำแจ๊ร้องไห้ พยายามจะบอกว่านี่เป็นผลพวงที่อีดำแจ๊สนับสนุนให้คนอื่นมาด่าโคตรเหง้าศักราชตัวเอง ดิฉันไม่ได้ด่าโคตรเหง้าศักราชของคุณแต่ดิฉันบอกพวกคุณเป็นคนแปลก ถูกเลี้ยงถูกสั่งสอนมาอย่างไรหรือ ทำไมผู้สืบสันดานของตาชาญกับยายสมควรถึงได้มีสันดานแบบนี้ ทะเลาะเบาะแว้งกันเองสาวไส้ให้กากินมีครอบครัวไหนเป็นอย่างนี้บ้าง แล้วตอนนี้ก่อนหน้านั้นนายนรินทร์เองมาสาวไส้ว่าครอบครัวแตกแยกเป็นเสียงๆเป็นสองฝั่งสมพรกับสาวิตรีอยู่ด้วยกัน ส่วนเขานางจุไรพรน้องสาวคนเล็กและพ่อแม่อยู่ด้วยกัน สมพรกับสาวิตรี ไม่มาหาพ่อแม่เลยแต่ตอนหลังสาวิตรีหักหลังสมพร คุณใช้คำนี้นะ กลับเข้ามาหาบ้านพ่อแม่ ทำให้สมพรไม่พอใจนี่คือชนวนคุณพยายามพูดว่านี่คือชนวนที่ทำให้ ชัยพลกับสมพรไม่พอใจสาวิตรีและอาจจะไม่พอใจคือทะเลาะกันถึงขนาดที่ว่าจะต้องทำร้ายหลาน คุณพยายามจะบอกว่าสมพรกับสาวิตรีมีปัญหากันตรงนี้ซึ่งที่จริงสาวิตรีที่กลับเข้ามาเป็นเพราะว่าพ่อเกิดอุบัติเหตุ แล้วก็เลย กับจุไรพรตกลงกันได้ว่าเราจะมาดูแลพ่อกัน พ่อไม่สบายกายแล้วอย่าให้พ่อไม่สบายใจ เขาก็ค่อยๆกลับมาหากันและความสัมพันธ์พ่อแม่ตายายหลานพวกนี้มันมีเยื่อใยอยู่เยอะมันก็ช่วยสมานได้ นายนรินทร์เนี่ยเคยมาเล่าเรื่องนี้ตอนนี้เกิดเป็นแบบเดิมอีกแล้วค่ะ ทุกครั้งที่สาวิตรีโทรไปหรือรับสายคุณยายจะมีการอัดเสียงไว้แล้วก็เอามาขู่ว่าเดี๋ยวกูแฉเดี๋ยวกูแฉนี่สาวิตรีไปที่บ้านนายนรินทร์ก็แอบอัดคลิปเอาไว้ แล้วก็เอามาแฉหัวเราะชอบอกชอบใจ มึงเจอคลิปแรกมึงก็ร้องไห้แล้วหรือ เขาไม่ได้ร้องไห้เพราะกลัวว่าจะโดนแฉคลิปไหนๆแล้วค่ะยิ่งคุณแฉเขาคนจะยิ่งรักเขาและเป็นกำลังใจให้เขามากขึ้น แต่ที่เขาร้องไห้เขาเสียใจว่าทำไม เขาถึงโดนครอบครัวทำกับเขาอย่างนี้ ทำไมทำกับเขาแบบนี้ทำไมบีบคั้นเขาอย่างนี้ สิ่งที่คุณแฉออกมาคุณแฉตัวเองด้วย โลงศพใครเป็นคนซื้อคุณบอกคุณทวงเงินค่าโลงศพคุณทวงเงิน ค่าแก้บนคุณทวงเงินค่า ซื้อที่ใส่ เถ้ากระดูกให้น้อง แต่คุณไม่ได้เป็นคนซื้อ และไอ้เงินค่าน้ำมันรถค่าใช้จ่ายค่าโสหุ้ยเขาก็เคลียร์ให้แล้วตอนนี้คุณขยักไว้คุณไม่พูดถึงการเปิดคลิปของคุณ มีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์ที่ด่าทอสาวิตรีว่าสาวิตรีเลว โดยเฉพาะยายเจ็ดสิบเก้าด่าไว้เยอะค่ะ ดังนั้นไอ้ตัวนี้แหละ คุณแอบอัดคลิปเขาคุณเอามาเปิดเป็นสาธารณะและทำให้คนอื่นมองว่าสาวิตรีเลว อันนี้แหละค่ะเป็นความผิดที่คุณยังไม่รู้ว่าคุณกำลังบีบให้สาวิตรีต้องใช้กฎหมายกับคุณ ก่อนหน้านั้นคุณพยายามจะยุแยงให้สาวิตรีทะเลาะกับทนายสมเกียรติโดยการเอาทนายสมเกียรติมาด้อยค่าได้ไปสามหมื่นเงียบกริบอย่างงู้นอย่างนี้เสร็จแล้วก็ป้ายขี้ให้คุณยายว่าสาวิตรีไปพูดกับคุณยายและคุณยายก็มาเล่าให้ตัวเองฟังกลายเป็นว่าคุณยายเป็นคนที่เก็บความลับไม่อยู่ปากมากรู้อะไรมาก็ต้องไปชุบชิบชุบชิบชุบชิบชุบเล่าให้ลูกชายเอาไปขายกิน เห็นไหมคะ พอทนายสมเกียรติออกมาบอกกับคุณว่าเอาสิ เดี๋ยวจะคอยจับตาดูคุณไม่กล้าแตะทนายสมเกียรติอีกเลยคุณขี้ขลาดตาขาวหันมาเล่นงานสาวิตรี ตอนนี้ คุณจะแตะหรือไม่แตะทนายสมเกียรติคุณโดนแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าโดนอะไร นายนรินทร์ไม่รู้เลยว่าดิฉันบอกแล้วตั้งแต่ต้นๆนะคะการเอาไมค์ไปจ่อปากพ่อแม่ให้พ่อแม่พูดเรื่องนั้นเรื่องนี้ เป็นการทำร้ายพ่อแม่ตัวเอง นี่คุณเอาคลิปแล้วคุณมาเปิดเฉพาะแต่ในช่วงที่มีเสียงคุณยาย โดยที่ตัวคุณเรารู้กันว่าคุณอยู่ในนั้นแต่คุณแอบอยู่แล้วคุณก็แอบอัดคลิปมีพยานอีกคนหนึ่งตอนนี้เรื่องนี้สาวิตรีไม่ยอมแล้ว แล้วทนายสมเกียรติก็แนะนำว่าให้ผ่านขบวนการ ตามขั้นตอนให้ตำรวจตรวจสอบดีกว่า ว่ามีความผิดไหม นั่นก็คือเขาจะต้องเอาคลิปของคุณเอาทุกอย่างของคุณไปมอนิเตอร์ดู ใครเม้นใครทำอะไรให้เสื่อมเสียบ้างแล้วก็นำเรื่องเข้าไป แจ้งความร้องทุกข์ แต่แจ้งความร้องทุกข์แล้วจะเอามาฟ้องตรงก็ได้นะคะหยิบมาฟ้องตรงเลยก็ได้เหมือนกันแต่ทีนี้ปัญหามันคืออะไรคุณนำความทุกข์มาให้ครอบครัวโดยเฉพาะคุณแม่ของคุณอย่างไร คุณยายต้องถูกหมายเรียกตัวไปเป็นพยาน ว่าวันนั้นอยู่ไหนอย่างไรทำอะไรคุยกับใครมีใครอยู่ณที่นั้นบ้าง คุณยาย กลายมาเป็นต้องขึ้นโลงขึ้นศาลเป็นพยานเพราะการที่คุณเอาคลิปพี่สาวมาเปิดพยายามจะด่าทอพี่สาวพยายามจะให้คนมองว่าพี่สาวตัวเองเป็นคนเลว กลายเป็นลำบากแม่ต้องไปขึ้นโลงขึ้นศาลต้องไปขึ้นโรงพัก ตัวคุณเองก็ต้องโดนด้วย และมีพยานอีกคนหนึ่งที่จะไปเป็นพยานให้ ก็รอดูกันไปค่ะว่าคุณยังจะเอาคลิปอื่นมาเปิดอีกไหม เอามาเอาคลิปเดิมมาเปิดอีก มันก็เป็น อีกกรรมหนึ่งอีกวาระหนึ่ง เอามาเปิดอีกเยอะๆค่ะ หลายๆอันเข้ามันจะกลายเป็นการทำผิดซ้ำๆเขาเตือนแล้วเขาพูดแล้วยังทำผิดซ้ำๆคดีพวกนี้อย่าคิดว่ารอลงอาญานะคะมันมีตัวอย่างมาแล้วไอ้คนที่ทำผิดซ้ำๆและศาลไม่เมตตา ลงโทษจำคุกทันทีไม่มีรอลงอาญาเพราะคุณเองคุณมีคดีกับชิดปากแปรอยู่ กับ ทนายโชคชีวากรอยู่ คุณน่าจะยังอยู่ในช่วงหนึ่งปีของการ เอ่อ <coughs> ของทันบนว่างั้นเถอะ การดูพฤติกรรม เพราะฉะนั้นเนี่ย เอามาเปิดอีกค่ะ ทำร้ายพี่สาวคุณอีกเยาะเย้ยถักถางเขาอีกลูกมึงตายลูกมึงตายพูดเข้าไป เปิดอีกทำอีกเราจะได้เห็นกัน ว่าเป็นจริงอย่างที่ดิฉันพูดไหมว่าการที่ลูกชายทำตัวแบบนี้เป็นตัวทำให้วงตระกูลเสื่อมเสียทำให้พ่อแม่ต้องถูกคนด่าว่าว่าสั่งสอนลูกยังไงวะ ดิฉันไม่ได้เป็นคนด่าว่าคุณตาคุณยายแต่ดิฉันชี้ให้คนเห็นว่าการที่คุณทำตัวแบบนี้กับพี่สาวทั้งสองคนเนี่ย ด่าคนนั้นทีด่าคนนี้ทีเพื่อยอดวิวเพื่อทำคอนเทนต์มึงได้มึงขายผ้ามึงได้ไปเป็นล้าน ให้กูได้บ้างไม่ได้เหรอการได้บ้างของคุณก็คือการเอาเขามาด่า คุณเรียกร้องจะได้เงิน จากการเอาเขามาว่าแอบอัดคลิปเขาแล้วเอามาเปิด คุณสมควรจะโดนแล้วล่ะ คุณคิดว่าเขาไม่กล้าทำอะไรเพราะคุณเป็นน้อง น้องที่กล้าฆ่าพี่ทำไมพี่จะ ตบสักเปรี้ยงไม่ได้คะ มีหลายคนไปพูดว่าดิฉันเป็นสปอนเซอร์ไม่ค่ะดิฉันมารู้ในไลฟ์เหมือนกับทุกคนยังเตือนสติสาวิตรีว่าคิดดูให้ดีๆ ถ้าแข็งแกร่งพอก็ใช้สิทธิตามกฎหมาย เพราะว่าเมื่อใช้สิทธิตามกฎหมายแล้วเดี๋ยวก็จะมีการขึ้นด่าสาวิตรีกันว่า รังแกน้องทำร้ายแต่คนในครอบครัว ลุงป้าก็ใส่ร้ายมาแล้วตอนนี้มาเล่นไอ้แต่อีก สาวิตรีจะต้องโดนขย่ำตรงนั้น แต่ที่ฉันมั่นใจว่าสาวิตรีเข้มแข็งพอค่ะ แต่คุณน่ะ กล้าหาญพอไหม ทำไมไม่กล้าแตะทนายสมเกียรติล่ะกลัวอะไร เพราะคนเก่ง